สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะของ Facebook ค่ะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะ จะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ มาสมัครสมาชิกที่ด้านบนค่ะ หรือใครนะคะที่ยังไม่รู้ลิงก์นะคะ ก็กดลิงก์เข้าเว็บไซต์นะคะ ผ่านที่ด้านล่างเลยนะคะ เราแนบลิงก์ไว้ให้ที่อยู่ที่ด้านล่างแล้วนะคะ นี่เลยค่ะเราจะพาไปดูวิธีการสมัครสมาชิกค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะเราก็กรอกรายละเอียดตามนี้นะคะ พอกรอกเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมที่จะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ หรือว่าจะสมัครผ่าน Gmail ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเลือกเป็นบริการ เจ็ดหนึ่งสี่เก้า นะคะ ตัวแรกเลยค่ะ นี่เลย ตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะ ขออ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าเฟซตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกโพสต์ค่ะ กดไปตรงที่เวลาค่ะ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะ ปริมาณค่ะ เราจะปั๊มอยู่ที่ หนึ่งร้อยไลค์นะคะ ค่าบริการเพียง สอง บาทนะคะ เกือบเกือบสามบาท คือถูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็กดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ แล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ
นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ นี่เลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แล้วก็ชื่อบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ แล้วก็วันที่ แล้วก็เวลา แล้วก็สถานะเราเช็คได้ที่ตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการรับของขวัญนะคะ นี่เลยค่ะ การรับของขวัญนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นมีการแจกฟรีนะคะ รับของขวัญได้ทุก หก ชั่วโมงนะคะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะรับเป็นยอดวิว ยอดไลค์ ยอดติดตามนะคะ ก็เลือกตรงนี้ได้เลย ต่อมาเป็นช่องลิงก์นะคะ นี่เลยค่ะ ลิงก์นะคะ ถ้าใครเป็นลิงก์สั้นนะคะ หรือว่าเป็นเราคัดลอกมาจากมือถือนะคะ เราก็เอามาแปลงลิงก์ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดดำเนินการค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูแถบส่วนลดสมาชิกนะคะ ทางแถบซ้ายมือตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แถบส่วนลดสมาชิกนะคะ ก็จะมียอดใช้จ่ายไปนะคะ ว่าเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากใช้ไป สองหมื่น นะคะ เราก็จะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ห้าหมื่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ แล้วก็ตามลำดับเลย ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูที่การเติมเงินนะคะ ทางแถบเติมเงินนะคะ ที่ด้านซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะคะ ก็เลือกอันนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ แล้วก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ ก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ แล้วก็ใส่ราคาไปอะไรไปนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้ส่วน นี่นะคะ เราก็จะได้ส่วนแบ่งนะคะ การเติมยอดนะคะ จากการแนะนำเพื่อนนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะเช็ครายได้นะคะ แล้วก็รอจ่ายอย่างนี้นะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ใครที่ต้องการเบิกนะคะ เบิกได้หนึ่งร้อยขึ้นไปนะคะ ก็กดทำการส่งคำขอเบิกค่าแนะนำนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูช-ช่องแถบการคืนเงินนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แถบการคืนเงินเงินนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์ค่ะ แล้วก็ยอดเงินที่คืนนะคะ สถานะเป็นบางส่วนหรือว่าเป็นยกเลิกนะคะ วันที่เท่าไหร่ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทางแถบการคืนเงิน แล้วก็จะเป็นการเช่าเว็บนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากเปิดเว็บนะคะ เช่านะคะ ก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลย ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ก็ทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมนะคะ นี่เลย ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูตัวช่วยเหลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ ก็เลือกทางตัวช่วยเหลือก็ได้ หรือว่าจะเป็นผ่านไลน์ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่นะคะ ผ่านไลน์ก็จะสแกนตรงนี้ได้เลย ก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราจะพาไปดูวิธีการดูคำแนะนำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดก่อนสั่งซื้อนะคะ ของทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ติดต่อแอดมินก็กดตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนคำแนะนำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหากออเดอร์ค้างเกินสามวันนะคะ ก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลย แบบดูที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแจ้งรายละเอียดบอก ก็ถ้าออเดอร์ใครค้างสามวันนะคะ ก็ไปแจ้งขอคืนยอดกับแอดมินได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์ค่ะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ